กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะจ๊ะอยู่กับผมฟิกกันอีกเช่นเคย วันนี้อยู่กันในเกม Genshin Impact นั่นเองและวันนี้เราจะมาสุ่มกาชาน้อง หรือเจ๊หรือแม่ไม่ใช่นะเดี๋ยวเราจะมาสุ่มกาชานาเวียกันนะจ๊ะซึ่งผมนั้นได้เตรียม roll มาประมาณก็10,000แล้วก็มีอีก11 roll นะซึ่งถ้าเป็นไปได้ถ้านาเวียออกเลยผมอาจจะเปิดอาวุธประจำตัวก็ได้นะเพราะว่าผมรู้สึกว่าเก็บมาเยอะมากว่าน้องจะออกก่อนนะน้องเจ๊แม่อะไรก็ว่าไปโอเคเดี๋ยวเรามารับเพชรก่อนไหมมันมีเพชรใช่ไหมอู้ โอเคเรานิวเลต
自身のテーヌの人々がなすことの意義を認めている。
มาล่อนาเวียดีกว่านิวเลตเทพนะเรามาเปิด roll แรกกันเลยดีกว่าไหมเห็นเขาเปิดกันแล้วแบบแรงเอ้ยเดี๋ยว <coughs> เห็นว่านาเวียนี่แรงมากเลยนะคือแบบ skill ก็เท่นะเทพเท่เฮีย roll แรกไป มันจะออกตั้งแต่ roll แรกก็คงจะเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วไหมช่องนี้นี่ขึ้นชื่อเรื่องความลึกนะคือ ลึกถึงใจนี่บอกถึงผมนะโอเคเคนเดน C6 เรียบร้อยนะจังหวะนี้ คือจริงๆผมก็ C6 หมดแล้วนะในตรงเนี้ยไม่เหลืออะไรแล้วออกก่อนเลยได้ไหม กูจะร้อง <coughs> ผมอยากจะบอกว่าผมก็ไม่ได้เปิดมาก่อนเลยนะผมไม่มี roll สะสมเลยนะใช่ไหมใช่นะไม่มีเปิดฟูรินะมาไม่มีการันตีไม่มีหาเลยเลยแต่ก็มีความหวัง ออกไหม โอ้โห น้องน้ำตาล น้ำตาลอ่อนเลยโอเคอีกที เหลือ 6,000 แล้วนะออกก่อนเลยได้ไหมอ่ะโอ้โหไปออกเลย โอ้โหน้ำตาลโอ้โหไปลม อ่ะรอบนี้ต้องออกแล้วไหม เฮ้ย คือแบบ คือ นี่ต้องออกแล้วไหม เฮ้ย โหไม่ออกจริงว่ะ มันลึกถึงใจ โอเค โลนี้โลสุดท้ายจัดมา มันต้องออกแล้วแหละมันลึกขนาดนี้แต่มันจะหลุดหรือเปล่าอะสิ อะสิอะสิอะ <laughs> กูว่าแล้วไอ้โอ้กูเดาไม่ผิดเลยโอ้โห โอ้โหกูโอ้โหโอ้โหโอ้โหหลุดตัวหลุดเลทนี่รักผมมากเลยนะเว้ยคือแบบโอ้โห โอ้โหแถมด้วยโอ้พอแล้ว โอ้ ใช่ไหม อีกทีเชื่อมั่นไหม ไม่มีความเชื่อมั่นอะไรต่อไป <laughs> โอ้โหกู โอ้หมดตัวเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะคุณผู้ชมว่าแบบผมระยำตำบอลขนาดไหนในชีวิตนี้จีน C0 นะยังดีหน่อยเดย่า C1 โมนา C4 นะดีลุก C4 นะชีชี C2 นะพี่ติ๊ก C1 คือแบบ ขอแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมจะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมได้นะก็จบแล้วก็มีประมาณนี้แหละก็ไม่อยากจะพูดต่อแล้วนะเพราะว่ามันโคตรแซดนะกูหลุดอีกแล้วไอ้อ่ะเดี๋ยวลองโลนึงอ่ะทีละโลนะเหลือทุย ผมยังเชื่อมั่นอยู่นะผมมีความเชื่อมั่นว่า10โลนี้ถึง10หรือเปล่าไม่รู้นะไม่น่าจะถึง มันน่าจะต้องออก5ดาวสักทีหรือไหม มันหลุดเลทแล้วนะแบบออกก่อนอะไรเงี้ยมีไหม คือแบบเฮ้ย ทองอะสักทองนึงเอาออกได้ไหม ทำไมวะทำไมตัวที่อยากได้แบบคือผมแม่งเดาไม่ยากเลยตัวที่แม่งอยากได้แม่งไม่เคยได้เลยอะคุณลองถ้าคุณผู้ชมอยู่กับผมมานานนะลองย้อนไปดูคลิปเก่าๆผมได้นะว่าโอ้โหผมนี่ดวงดีมากนะตัวไหนที่ผมบอกว่าผมอยากได้นะมันจะหลุดตลอดเลยเว้ยแม่งแบบสุดยอด Amazing in ช่องผมเนี่ยแหละ โอ้โหหมดเกลี้ยงหมดตูดล้างนะ ล้างตูดเลยเนี่ยตอนนี้ <laughs> ไม่ออกจริงๆดี ได้โปรดเถอะนะ โอเคก็คือไปดีกว่า ทำไมมันไม่ออกเลยว่าหลุดอีกแล้วโอ
水の味は実に幽玄な趣を持つ。
้